ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็ก
Chegou a hora,
ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับก็วันนี้อยู่ในส่วนกิจกรรมใหม่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับผมวันนี้พี่จะมาสอนรับในส่วนลูกซองนะครับลูกซอง ดีแทค ลุ้นรับฟรีๆถาวรนะครับลุ้นได้ถาวรกันทุกคนเลยนะครับก็ใครที่อยากได้นะครับใครที่รอลูกซอง ดีแทค นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับก่อนจะไปดูในส่วนกิจกรรมของฟรีนะครับก็มีกิจกรรมในส่วน ที่มาใหม่นะครับผมล่าสุดเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับผมอยู่ในส่วนตรงไหนนะ ตรงนี้ นี่เลยเป็นห้องทดลองรับนั่นเองนะครับกับแฟชั่นนะครับในคลังสุดปังนะครับพร้อมการันตีไอเทมนั่นเองนะครับก็มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับมามาตั้งแต่เมื่อเช้าสามโมงเลยนะครับเป็นกิจกรรมอะไรมาดูกันนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้ ก็เหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานั่นแหละนะครับก็ยังมีรางวัลทั้งหมดอ่ะเรามาดูกันก่อนนะว่ามีชุดนี่สองชุดที่ ที่น้องๆอยากให้กลับมามากที่สุดนะครับแล้วก็จะมี ท่าทางตรงนี้นี่เก้าพันนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดอีกสามชุดด้วยกันนะครับแล้วก็มีรางวัลทั่วไปข้างล่างนะครับเนี่ยเป็นไงโคตรเยอะนะครับมีชุดมี กล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็มีท่าทางนะครับผมประมาณนี้ อ่าส่วนการเล่นนะครับก็เล่นง่ายๆเลยนะครับก็จะมีให้เปิดตรงนี้อ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมีตั้งแต่เก้าเพชรนะครับถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองครับก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยก็คือการันตีแน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ได้รับรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าน้อยกว่านะครับสีตรงเนี้ยสีเหลืองๆเนี่ยจะเริ่มจางลงนะครับเห็นไหมอ่าก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับอ่าไอเทมเนี่ยก็ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสัก นะ ลองสักอุ้ยสองร้อยเลยเหรอเอาสัก เอาสองร้อยก็ได้มาแต่พี่เปิดให้ดูเลยนะครับสองร้อยมันก็จะมีเหลืองอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับไปเปิดไปเลยนะครับปึ๊บ <coughs> โอเครอสักครู่มา โอ้โหได้ท่าทางครับผมได้ท่าทางตัวนี้นี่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 เนี่ยพี่มีแล้วหรือเปล่าวะท่าทางตัวนี้โอ้โหโคตรเสียดายเพชร แต่ว่าใครที่อยากได้ชัวร์ๆก็คือดันไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็คือยังไงก็ได้แน่นอนนะครับมันจะสุ่มให้ ห้าอันนี้เลยนะครับประมาณนี้นะสำหรับของรางวัลเฮ้ยไม่ใช่ห้าอันนี่หกอันเด้นี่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  เฮ้ยไม่ใช่หกอันเจ็ดอันนี่สาม ไอ้หกหกหกอะไรวะเนี่ยของรางวัลประมาณนี้เลยเลื่อนดูได้นะครับเนี่ยโอเคเนาะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ก็หมด กิจกรรมในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนั่นเองนะครับก็มากันยาวๆเลยนะครับโอเคเนาะทีนี้มาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมของฟรีกันดีกว่านะครับสำหรับลูกซอง <coughs> ดีแทค นั่นเองนะครับลูกซอง ดีแทค เนี่ยก็จะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันก่อนนะครับสำหรับค่า stat เนาะลูกซอง ดีแทค ลูกซอง ดีแทค อืม อยู่ตรงไหนนะ ลูกซองดีแท็กนี่ไงเป็นลูกซองควงนั่นเองนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเองค่า stat ก็คือ damage บวกหนึ่งระยะลบหนึ่งนะครับแล้วก็บวกแม่นยำอีกหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกซองดีแท็กเนาะนี่ประมาณนี้เลยก็คือตอนนี้พี่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเกมจะแจกลุ้นรับถาวรนั่นเองนะครับมาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม นั่นเองเป็นเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเว็บเปิดใหม่ก็คือเติมเครดิตห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองเลยนะครับสมมติน้องๆเติมห้าร้อยก็คือจะได้ละอ่าได้ห้าร้อย อีกห้าร้อยฟรีๆเลยนะครับผมก็เติมห้าร้อยได้ หนึ่งพัน ไปเลยนะครับผมเนาะกดเข้ามาที่แรกนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะให้ให้เรากดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมจากนั้นก็รอสักครู่นะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับปึ๊บโอเคนะครับจากนั้นรอสักครู่โอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับจากนั้นก็กดที่เติมเงินหรือเติมเครดิตนะครับผมแล้วก็โอนไปเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองเป็นเบอร์ wallet เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินตามงบน้องๆเลยที่จะโอนไปนะครับแต่พี่แนะนำก็คือห้าร้อยบาทขึ้นไปนั่นเองนะครับเราจะได้รับอีกครึ่งหนึ่งฟรีๆนะครับจากนั้นก็กด ตรวจสอบยอดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ กดกลับมาหน้าแรกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่โอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับเขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับไปเรากดเข้าไปเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเราไปอยู่ในหน้ากงล้อ spin พี เจ spin แล้วเรียบร้อยนะครับก็มีสองอย่างให้วัดกันไปเลยนะครับก็คือจะมีเครดิตนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มให้ดูเลยนะครับผมยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับมา โอเคใครที่อยากสุ่มลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเฮ้ย ครั้งแรกโอเคไม่เป็นไรเกลือไปครับผมได้เจ็ดเครดิตครับผมขาดทุนไปสิบสามมาไปต่อ เฮ้ยเหมือนจะได้ไหลไหลไหลเรียบร้อยโอเคได้เรียบร้อยครับผมนี่ ยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับโอ้โห ตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับจากนั้นกด ตกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองนะครับเขาก็จะส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับเป็น ไอ ดี ท่าปักธงเซิร์ฟไทยเลยนะครับผมเนาะลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ขึ้นแบนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมของฟรีนั่นเองนะครับนี่นะครับพาเล่นทั่วถิ่นนะครับฟินทั่วภาคนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นกิจกรรมรับของฟรีกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับวันที่สิบสองเนี่ยถึงวันที่สิบแปดก็จะเป็นในส่วน อ่า skin คู่หูนั่นเองนะครับเป็นคู่หูไม่ใช่ skin เลยเป็นคู่หูฟรีๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็วันที่สิบเก้านะครับเป็นในส่วน skin ปืนนะครับมีทั้งสกาชมพูนะครับ เอ เค Dragon นะครับแล้วก็ลูกซองดีแท็กนั่นเองนะครับส่วนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับเป็นชุดนะครับเป็นชุดแจกฟรีนั่นเองนะครับนะครับผมเนาะแล้วก็อ่า อะไรอีกอะ แล้วก็มีในส่วนวันที่สองสิงหาด้วยนะครับนี่แจกจุกๆนะครับสนุกทุกแมตช์นั่นเองก็จะมีในส่วนตั๋วบัตรสร้างห้องนะบัตรเป็นชื่อนะครับแล้วก็จะมีเสื้อ Phoenix Force นั่นเองนะครับเป็นเสื้อในเกมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับ ice wall หน้ายักษ์นั่นเองนะครับเป็น ice wall ใหม่ล่าสุดเลย ice wall แจกฟรีนะครับผมแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องคู่หูตัวป่วนด้วยนะครับผมเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนแบนเนอร์แล้วก็ แบนเนอร์แล้วก็อะไรแล้วก็ ice wall นะครับมีวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้เป็นหน้าแบนเนอร์ใน ไอ จี นะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลมานะครับก็เหมือนในในตัวเกมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะดูให้ชัดๆนะครับผมในส่วนเสื้อนะครับอันนี้เป็นเสื้อในเกมนะครับเป็นเสื้อในเกมเป็นเสื้อแคมป์โลกเลยเป็นเสื้อ Phoenix Force นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วน ice wall เนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่ดูดูจะชัดก็จะเป็นยักษ์นะครับยักษ์เขียวนั่นเองนะครับเป็น ice wall ตัวใหม่เลยนะครับก็จะยังไม่เปลี่ยนโมเดลนะเป็นโมเดลเก่าอยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนลวดลายเฉยๆนั่นเองนะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับส่วน ice wall นะครับเรามาดูในส่วนภาพรวมกันดีกว่าครับว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับก็จะมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับลายเดียวกันเลยนะครับเป็นลายลายยักษ์นั่นเองนะครับลายยักษ์ประจำประเทศไทยนั่นแหละนะครับนี่นะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับลายเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ice wall ที่จะได้รับฟรีๆในส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่กำลังมาถึงนี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะวันที่สองสิงหานั่นเองสำหรับ ice wall นะครับส่วน skin ปืน skin ปืน ดีแท็ก นะครับวันที่สิบเก้านั่นเองนะครับวันที่สิบเก้านะครับตอนนี้ จี เอ็ม นะครับได้ระบุวันที่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน่าจะเป็นกิจกรรม ลงเล่นนี้แหละนะครับแล้วก็รับของฟรีนั่นเองนะให้พี่เดานะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับโอเคเนาะพี่ก็มาบอกประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาสอนอัปเดตกิจกรรมในส่วนกิจกรรมวันที่สิบสองให้นั่นเองนะครับผมโอเคไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ